สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ การเดินทางกลับ ที่พัก นะครับ ก็ออกเวรมา 9:45 แล้วครับ ก็ 10 โมงกว่า ก็เป็นบรรยากาศเดินทางกลับที่พักนะครับ เนื่องด้วยว่าเพิ่งจะออกเวร นะครับ ตอน 9:45 ครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ครับช่วงนี้ก็ ไม่มีเวลานะครับจะเข้าไปเยี่ยมชมช่องเพื่อนๆ นะครับแล้วก็ช่องที่ เคยติดตามนะครับเพราะว่า ก็ ต้องสนใจนะกับเรื่องปากเรื่องท้อง นะครับเรื่อง การเมืองนะครับเรื่อง ที่จะแต่งตั้งนายกคนใหม่ นะครับ ก็ติดตาม มาก่อนเลือกตั้ง